เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Civic ครับ Honda Civic ปี 97 เดิมๆสวยๆเลย ราคาไม่แพง 34,999 บาทครับ ราคามอไซค์ขับซิ่งขับเที่ยวได้สบาย ทรงสวยๆ สเกิร์ตล่างรอบคัน เครื่องหัวฉีด 1,600 ซีซีครับ เกียร์ธรรมดา ดูแลง่ายไม่จุกจิก ภายในยังสะอาดครับสะอาดพร้อมเอาไปใช้ไปขับใช้กันได้เลย วิ่ง 105 106 สบาย เล่มเอกสารชุดโอนครบภาษี 67 ราคาย่อมเยานะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ คันนี้พิกัดดูรถอยู่อ่างทอง วิเศษชัยชาญอ่างทองครับ รถวิเศษครับ คันนี้อยู่วิเศษชัยชาญ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลย สามารถติดต่อเจ้าของได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ